สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆ ไปติดตามเทคนิคการแต่งหน้าตัวเองให้ดูดีในสไตล์ Natural Look นะคะ ซึ่งเป็นวิธีการแต่งหน้าแบบสวยใสธรรมชาติ โดยวิธีการนี้ก็เน้นนะคะ ที่จะทำให้เครื่องสำอางนั้นติดทนนาน ไม่มัน ไม่เยิ้ม และก็ไม่เลอะเทอะระหว่างวันค่ะ กับกิจกรรมเติมรักประทับใจ เติมสูตรไหนก็ดูดีกับ Fitne Topping เราไปติดตามกันเลยค่ะ เทคนิคการแต่งหน้าแบบ Natural Look มีเทคนิคพิเศษยังไงคะ
การแต่งแบบ natural look นะคะ เป็นการแต่งแบบสองสีที่เราใช้ในชีวิตประจำวันได้ เราจะทาสีอ่อนบริเวณครึ่งวงกลมตรงนี้นะคะ แล้วก็คัดเบ้าตาบริเวณนี้
ค่ะ
นะคะ เราจะเป็นสองสีก็คือวันนี้ที่เราจะใช้ก็คือสีครีมและก็สีน้ำตาล จะทำให้ตาเราดูมีเป็นมิติ และตาเราก็จะโตขึ้นแบบธรรมชาติ
วันนี้ต้องขอบคุณกิจกรรมเติมรักประทับใจเติมสูตรไหนก็ดูดีกับ Fitne Topping นะคะ เพื่อนๆสามารถติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้อีกที่ Facebook Club Fitne ค่ะ และอย่าลืมนะคะว่ารักตัวเองอย่าลืมเติม Fitne Topping ทุกวันค่ะ บ๊ายบาย